เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง พรรคพลังประชารัฐเปิดเวทีปราศัยครั้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ นำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐ ได้นำทัพผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อมาพร้อมเพรียงกัน พร้อมชูสโลแกน เลือกลุงป้อมทำได้ทำเป็นเย็นพอฟังทุกฝ่าย โดยมีนายสกลธีภัททิยกุล กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐขึ้นเวทีพูดเป็นคนแรกว่าตนในนามของพรรคพลังประชารัฐตลอดระยะเวลาหาเสียงกว่า สอง เดือน เราได้รับเสียงตอบรับที่อบอุ่นจากคนไทยทั้งประเทศ ต้องขอขอบคุณด้วยใจ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือของประชาชนทุกคน จึงอยากให้ทุกคนตั้งคำถามว่าอยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไร อยากเห็นเศรษฐกิจที่ดี คนไทยกินดีอยู่ดี หรืออยากจะเห็นความแตกแยกของคนสองยุค อยากเห็นคอร์รัปชันยาเสพติดระบาดทั่วเมือง ที่ผ่านมาการเมืองไทยไม่ไปไหนเพราะติดหล่มอยู่กับความขัดแย้ง ต่อมาพลเอกประวิตรกล่าวปราศัยปิดเวทีว่าตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาของการเป็นรัฐบาล ผมสามารถพูดคุยกับทุกคน รับฟังความเห็นต่างได้จากทุกฝ่ายโดยไม่มีอคติใดๆ ตลอดชีวิตของผมมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศจากศัตรูในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ความมั่นคงป้องกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของเรา วันนี้ผมได้เห็นแล้วว่าประเทศของเรายังมีปัญหาอีกมาก โดยเฉพาะปัญหาความยากจนและปัญหาปากท้องไปจนถึงการก้าวข้ามความขัดแย้ง และการก้าวล่วงสถาบัน ตนและพรรคพลังประชารัฐมุ่งมั่นที่จะเอาชนะปัญหาของประชาชนในทุกเรื่องให้ได้ เรารับรองว่าจะก้าวไปด้วยกัน ทุกนโยบายที่รับปากพี่น้องประชาชน เมื่อทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะทำทันที โดยขอให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นว่าผมจะทำได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นพรรคพลังประชารัฐ และผู้บริหารของพรรคจะทำงานเพื่อประชาชนทุกคน